แนวข้อสอบนะครับที่ใกล้เคียงกับข้อสอบของโควต้าเก่าของเราเลยครับก็คือมีความหลากหลายมีทั้งข้อสอบที่มันเป็นคำนวณก็มีหรือจะเป็นข้อสอบแบบบรรยายนะครับก็จะมีข้อสอบทฤษฎีก็มีนะครับซึ่งตรงนี้แนวความยากเนี่ยครูก็จะบอกเลยว่าอิงกับแนวข้อสอบโควต้าสมัยก่อนๆของเราค่อนข้างจะมากเลยทีเดียวนะครับสวัสดีน้องๆทุกคนนะครับที่กำลังจะเตรียมตัวเข้าสู่การสอบเข้ามหาวิทยาลัยในปีการศึกษาที่กำลังจะถึงนี้นะครับครูมิกเป็นครูวิชาฟิสิกส์นะครับประจำสถาบัน TheAct ของเรานะครับนี่แหละครับครูมิกครับหัวฟูๆแบบนี้นี่แหละนะครับอ่ะก็วันนี้นะครับครูมิกก็จะมาขอแนะนำนะครับเกี่ยวกับข้อสอบสมรรถนะของมขนะครับที่เดี๋ยวพวกเราก็คงจะต้องใช้ข้อสอบนี้ด้วยในการสอบเข้าใช่ไหมครับอ่ะก็เนื่องจากนะครับมันเพิ่งโผล่ออกมาเมื่อปีที่ผ่านมาเองใช่ไหมครับแหล่งข้อมูลก็ดูจะหาได้ยากนิดนึงเพราะฉะนั้นวันนี้ทาง TheAct หรือทางสถาบันของเรานะครับก็จะมาขอแนะนำน้องๆให้ข้อมูลน้องๆเพิ่มเติมแล้วกันนะครับจากข้อมูลที่พอทราบมาบ้างนะครับข้อสอบสมรรถนะตรงนี้นะครับน้องๆหลายๆคนเนี่ยคิดถึงข้อสอบตอนสมัยก่อนที่เรามีข้อสอบเป็นโควต้ามขใช่ไหมครับคือถ้าเรานึกถึงก็ดีแล้วครับเพราะครูกำลังจะบอกเลยว่าแนวข้อสอบของมันส่วนมากเนี่ยมันก็จะมีแนวข้อสอบนะครับใกล้เคียงกับข้อสอบของโควต้าเก่าของเราเลยครับก็คือมีความหลากหลายมีทั้งข้อสอบที่มันเป็นคำนวณก็มีหรือจะเป็นข้อสอบแบบบรรยายนะครับก็จะมีข้อสอบทฤษฎีก็มีนะครับซึ่งตรงนี้แนวความยากเนี่ยครูก็จะบอกเลยว่าอิงกับแนวข้อสอบโควต้าสมัยก่อนๆของเราค่อนข้างจะมากเลยทีเดียวนะครับเคยพูดเคยทดสอบแง่มุมอะไรในตอนสมัยก่อนมันก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่ครับเพราะฉะนั้นก็เรียกได้ว่าเด็กๆน้องๆปีนี้นะครับเราก็สามารถเตรียมตัวในการอ่านหนังสือสอบของไอ้ข้อสอบสมรรถนะเนี่ยได้ด้วยการทำข้อสอบเก่าของพวกโควต้ามขเยอะๆนะครับรวมถึงมันก็อาจจะเอาข้อสอบพวกแพทสองเก่าๆเนี่ยออกมาออกเลยคือได้ยินมาว่านะครับคือบางข้อเนี่ยก๊อปข้อสอบมาเลยล้วนๆนะฮะคือไม่เปลี่ยนตัวเลขด้วยนะคือถ้าเราทำข้อสอบมากพอเห็นข้อนี้เรารู้เลยว่ามันคือไอ้ข้อสอบปีเนี้ยแพทสองปีเนี้ยแพทสามปีเนี้ยแล้วก็ออกตัวเลขนั้นเลยอ่าก็มีนะครับแต่โดยรวมยังไงก็ใกล้เคียงกับข้อสอบโควต้ามขสมัยก่อนก็เดี๋ยวทาง TheAct ของเราที่จะจัดทำนะครับเป็นหนังสือให้กับน้องๆทุกคนนะครับได้มีแหล่งความรู้อ้างอิงต้องนะครับในการเตรียมสอบสมรรถนะก็หวังว่าเดี๋ยวเราจะมาติดตามข้อมูลข่าวสารกันได้อีกนะครับว่าแนวข้อสอบสมรรถนะของมขโดยเฉพาะวิชาฟิสิกส์เนี่ยมันจะเป็นอย่างไรนะครับแต่เอาเป็นว่าเบื้องต้นวันนี้สรุปสั้นๆง่ายๆได้ประเด็นแป๊บเดียวทวนใหม่หนึ่งรอบนะครับหนึ่งคล้ายข้อสอบโควต้ามขสมัยก่อน สอง ออกทั้งบรรยายออกทั้งคำนวณ สาม ถ้าออกคำนวณออกไม่ได้ยากมากแทนค่าตอบจบนะครับ สี่ ถ้าเป็นบรรยายก็จะออกคล้ายๆกับข้อสอบมขสมัยก่อนเลยครบสี่ข้อแล้วเบื้องต้นคร่าวๆวันนี้พูดแค่นี้วันหลังติดตามกันต่อไปก็แล้วกันนะครับลาทุกคนแล้วครับสวัสดีครับ